ครับมาฮอดปีหกสาม นี่ก็จะมาเฮ็ดนาหยอดมื้อนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม เป็นหยังคือมาหยอดก่อนหมู่เพราะว่า มันเป็นหน้าดินเหนียว ซ้ำ ฝนบ่ทันลงมันอิ่มโตใหม่ๆนี่ ดินสิบ่ทัน เหนียวคักก็เลยสิถือโอกาส มาหยอดซึ่งหยอดปีกายนี่ก็พอปัญหาก็ได้แก้ไข มาเครื่องหยอดก็คือว่า หูตัวนี้ที่มาน้ำมันน่ะมันมีแค่แค่สี่หู เฮ็ดให้ความห่างของเขามันลงหน่อยก็เลยมาเจาะหูเพิ่ม เป็นแปดหูจากสี่หูและที่สำคัญก็คือเฮ็ดของเต้มานั่งปีนี้ สิบ่ได้ย่างตาม บ่มีรูปแบบอันใด ที่เฮ็ดตามก็ได้ออกแบบเอาเอง ก็คือเฮ็ด ให้มันอ่อน อ่าตาม แอวอ่อนได้ เทิงข้อเทิงตัวนี้เป็นลูกปืน คือสามารถเลี้ยวหกสิบเก้าสิบองศาได้ ก็สิได้ทดลองสอ ทดสอบว่าสิมีปัญหาหม่องใดบ่สิได้ไปแก้ไขนี่ก็คือ ฮ่องเต้ นั่งขับเอ่อนั่ง สินั่งปีนี้บ่ได้หยอไอ้ย่างตามดอกปีนี้ นั่งหยอดเบิ่ง เพื่อว่ามีผู้สนใจสิติดต่อไปหยอดก็สิ บ่ได้ย่างเด้บาดนี้ก็สิบ่ได้เมื่อย เอาก็จะได้เอาเข่า ใส่ ปีนี้ว่าสิแล่น เป็นตาบักฮอดหมายความว่า แล่นไปตามเส้นนี้แล้วก็จะตัดเป็นตาบักฮอด คือสิแล่นจักสามเที่ยวหรือสี่เที่ยวปีนี้สิเฮ็ด จอดเอาชัวร์ๆเอาว่าแล้วสิจัดการเลยบัดนี้ ครับ วันนี้ก็ได้เริ่มต้นแล้ว นี่คือเฮ็ดงานผู้เดียว เทิงเฮ็ดเทิงทายนี่นั่งอยู่บ่ได้ย่างดอกปีนี้ เวลาบ่ายโมง กะ เฮ็ดไปหาไป วิธีเฮ็ดอันใดที่มันสิสะดวกสำหรับตัวเอง มันสิบ่เมื่อยเจ้าของก็อายุหลายแล้ว นี่ก็ถือว่าบ่ได้ย่าง ให้เห็นว่าอันนี้คือเป็นห้องเต้ การแอลออนแอลออนเพราะว่า มันสิบ่ฝืนมันสามารถที่สิเลี้ยว เก้าสิบองศาได้บ่ ก็เลยทดลองออกเฮ็ดเป็นอันตัวแรก สิมีปัญหาหม่องใดก็จังสิไปแก้ไข นี่ก็เห็นว่าคันผู้ใด อยากหยอดอยากติดต่อกะ เตรียมแปลงตีให้ดีครับ อันนี้มันเป็นดินเหนียวเขาแล่นสองสามรอบพลากันแม่นดินทรายมุนดีโพด มันเป็นดินเหนียวเป็น กับพระท่านถือฝนจากเทียหลังจากที่ไถแล้วก็ ให้หลานเขามาตีให้เลย ก็ให้เห็นว่าการเฮ็ดงาน ปีนี้สิเป็นยังไงก็เบิ่งเอาครับ นี่คือ เป็นให้แรกให้เขาเจ้า ให้เห็นว่านี่คือเครื่องหยอด หยอดสี่แถวครับ หยอดสี่แถว เดี๋ยวเร่งรถจักหน่อยบ่ อ่าทั้งทายทั้ง ไอ้นี่ไปนำกันเลยเฮ็ดงานผู้เดียว กะสิบ่เห็นบัดนั่ง นี่ว่าเลี้ยวเลี้ยวนี่บ่ลง วันต่อไป แต่ว่าเฮาก็ตีรอบวงกว้างแหน่จักหน่อย ครับ เดี๋ยวเฮ็ดงานขาโควิด เออขาโควิด <laughs> แดดจ้าบักสี่สิบองศามันตายตั้งแต่ตกลงดินเหมือนโควิดเอาครับ กะ อยู่เฮียนอยู่หน้า หรืออยู่ห้องอยู่กรุงเทพอยู่บ้านเฮากะสร้างกะเบิ่งวิธีเฮ็ดนา ใครอยากก็ไปดัดแปลงเฮ็ดใส่นาเจ้าของกะ กะลองเบิ่งเอาครับเพราะว่า แต่ละพื้นที่นาคนก็บ่คือกันแต่ว่าวิธีทำเครื่องมือที่เฮ็ด กะสรรหามาเฮ็ดตัวผมมัน มักทดลองมักหาเฮ็ด ว่าในมันดีกะหามาเฮ็ด มาแต่งเบิง นี่ก็เฮ็ดของเต้อยู่สามมือเพราะว่ามันบ่มีรูปแบบให้เฮ็ดตามมาออกความคิดเอาเองมันก็เลย ก็เลยทราบว่าสิเฮ็ดจังใดก็นั่งคิดนั่ง หาวิธีเฮ็ดอยู่ ครับเอา นี่ให้เห็นก่อนไอ้ วิธีเฮ็ดนี่คือบ่บ่ได้ย่างเด้อครับนี่นั่งอยู่เทิงของเต้นี่แหละครับ เอิ้นว่า รถไถเดินตามบ่ต้องเดินตามนะครับ คือบ่ต้องเดินตามครับ ปีกายอาจสิเดินตามเพราะว่า เวลามันกระชั้นชิด ปีนี้ก็เลยทดลองเบิ่ง ว่า คือนี่บ่ได้ลงครับนี่คือ เพราะถ้าได้เร่งรถเพราะว่า ไอ้ถ่ายวิดีโออยู่เบิ่งวิธีเฮ็ดหยอด ครับนี่เห็นว่า แนวนั่ง ไอ้รถไถเดินตาม เฮ็ดเองแบบ อ่อนนี่เป็นลูกปืนนี่เป็นลูกปืนให้เห็น นี่ก็คือเครื่องหยอดสี่แถว กับเครื่องหยอดพี่กายก็ได้มา ปรับปรุงคือผมบอกแต่ที่แรกนั่นละ ว่าให้เขาลงหลายขึ้น ลงหลายก็เก่า นี่คือ ให้เห็นว่าแม่นสิเลี้ยวก็คือบ่ได้ บ่ได้ลงจากรถ พื้นที่หน้านี่เป็นพื้นที่สี่ไร่แปลงนี่ เอาครับให้เบิ้งให้เห็นกันทำนี่ก่อน